สวัสดีค่ะ หนุ่มกรรชัยโพสต์ข้อความเด็ดเพลงสุดจี๊ดหลังโดนดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ หนุ่มกรรชัยโพสต์ข้อความเด็ดพร้อมใส่เพลงสุดจี๊ดหลังโดนดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์แฟนคลับถึงกับเห็นใจหนักหน่วงจริงๆ หลังจากที่ออกมาพูดให้สังคมได้รับทราบแล้วทั้งสองฝ่ายกับกรณีที่สแตมอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข ออกมายอมรับตรงๆในรายการโหนกระแสว่าตนเองนอกใจภรรยาและไปคบชู้กับแจม ซึ่งปัจจุบันเป็นแฟนกับ sound engineer ของนักร้องวงทิวลิปเบิร์ด จนเป็นเหตุทำให้นิวภรรยาสแตมอภิวัฒน์ออกมาฟ้องหย่า แต่ทั้งสองฝ่ายมีการไกล่เกลี่ยและทางแจมยอมจ่าย หนึ่งล้านบาทด้วยการผ่อนจ่าย ทว่าแจมบอกว่าเธอไม่เคยคบหรือเป็นชู้กับสแตมอภิวัฒน์ซึ่งข้อความที่ทางแจมได้สื่อสารกับแก๊ปแฟนหนุ่มนั้นทำให้ทางฝั่งของแก๊ปเชื่อว่าแจมและสแตมไม่เคยคบหากันจริงๆ จนเกิดเรื่องราวขึ้นมา ทางฝั่งของแจมแก๊ปได้กล่าวหาว่านิวภรรยาของสแตมมีอาการทางจิตที่ไปฟ้องคนที่ไม่ได้ผิด โดยในรายการโหนกระแสสแตมอภิวัฒน์ได้ออกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างไร ซึ่งสแตมยอมรับ ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจากการที่ตนนอกใจภรรยาไปคบหามีสัมพันธ์กับแจมจริง ที่อ้างว่ามาทำงานเป็นสไตลิสต์เป็นตำแหน่งอุปโลก ไม่ได้ทำงานจริงๆ สาเหตุเดียวก็คือเป็นเรื่องชู้สาวทำเพื่อไม่ให้นิวระแคะระคาย ก่อนหน้านี้มีประโยคเด็ดที่แก๊ปพูดถามหนุ่มกรรชัยในรายการว่า ผมจะเชื่อได้ยังไงสมมติแฟนพี่บอกเราไม่เคยอะไรกับใคร แล้วอีกคนมาบอกว่ามีอะไรกัน พี่จะเชื่อใคร แต่ด้านหนุ่มกรรชัยตอบกลับทันทีว่าพี่ไม่ใช่คนดี ก่อนที่แก๊ปจะอธิบายว่าผมมีความเข้าใจอย่างที่ผมเจอ ไปทำสไตลิสต์ตนไปรับไปส่ง การเข้าไปห้องสองคน คอนเฟิร์มจากปากเขาไม่มีอะไรล้านเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดทางเพจบันเทิงเริงแมวได้รวบรวมภาพสีหน้าของพี่หน่วง ที่เกิดขึ้นในรายการเพียงเทปเดียวระบุแคปชั่นว่าสภาพคนดูหลังจากที่ดูโหนกระแสวันนี้จบ พีคทุกช่วง อึ้งทุกตรง เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที พร้อมกันนี้พี่หน่วงหรือหนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวระบุแคปชั่นว่า เชื่อว่าหลายคนเป็นแบบผมในวันนี้ พร้อมใส่เพลงประกอบ ผิดตั้งแต่เริ่มชู้รัก เล็กสเลน ซึ่งเป็นท่อนที่ร้องว่า เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที ทำเอาแฟนๆขำทั้งสงสารบอกพี่หน่วงเจองานหนักตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย บางก็แซวว่าเทปนี้เทปเดียวชาวเน็ตได้มีมไปใช้เยอะมาก ขอบคุณทีนิวค่ะ